กับ ห้า สาเหตุที่ทำให้ปัสสาวะบ่อยนะคะ ใครอยากหายขาดจากภาวะปัสสาวะบ่อยไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ต้องไปแก้ที่ ห้า สาเหตุนี้นะคะ สาเหตุที่หนึ่ง คนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ อาการปัสสาวะบ่อยก็จะดีขึ้นนะคะ สาเหตุที่สอง กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ในกลุ่มนี้ดื่มน้ำให้เพียงพอไม่กลั้นปัสสาวะนะคะ ก็จะช่วยให้อาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบดีขึ้นนะคะ ลดการปัสสาวะบ่อยนะคะ อันนี้ช่วยได้ อันที่สามเลยก็คือในกลุ่มของต่อมลูกหมากโตนะคะ อันนี้ถ้าหากว่าใครที่หมอวินิจฉัยว่าต่อมลูกหมากโตนะคะ เริ่มแรกรักษาด้วยยานะ ถัดมาถ้าไม่ดีขึ้นอาจจะใช้วิธีการผ่าตัดนะคะ อันที่สี่ดูแลในเรื่องของการทานอาหารที่มันอาจจะกระตุ้นทำให้เราเนี่ยปัสสาวะบ่อย อย่างเช่นพวกกลุ่มชากาแฟนะคะ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ และสุดท้ายอันที่ห้ากระเพาะปัสสาวะไวเกินนะคะ อันนี้ให้ฝึกกลั้นปัสสาวะนะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะ